สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการสุขทุกสุขทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับรายการที่นำความสุขมามอบให้กับทุกท่านในทุกวันศุกร์ สุขทุกสุขในตอนนี้ดิฉันได้กราบนิมนต์หลวงแม่ธรรมนันทาภิกษุณีเถรวาทรูปแรกของประเทศไทยเป็นแขกรับเชิญในรายการกราบนมัสการหลวงแม่ค่ะ
ขอเจริญพรค่ะ
หลวงแม่คะลูกได้ห่างหายจากการสัมภาษณ์หลวงแม่มาหลายตอนและแฟนๆทางบ้านก็ได้ถามถึงมาว่าเกิดอะไรขึ้นก็ขอถือโอกาสนี้กราบเรียนทุกท่านนะคะว่าประมาณ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผู้ดำเนินรายการมีปัญหาส่วนตัวที่ต้องไปจัดการในเรื่องของความเจ็บป่วยของคนในครอบครัวก็เลยทำให้การสัมภาษณ์หรือการทำงานต่างๆของรายการเนี่ยขลุกขลักพอสมควรก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ไม่ได้สัมภาษณ์หลวงแม่มาหลายเดือนนะคะแต่ว่าหลังจากที่เคลียร์ปัญหาต่างๆได้พอสมควรแล้วก็ถือโอกาสที่จะนำท่านกลับมารับชมรับฟังรายการปกติเหมือนเดิมนะคะแล้วก็วันนี้ถือเป็นโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งที่ได้รับโอกาสจากหลวงแม่มาดำเนินรายการมาพูดคุยมาให้ข้อคิดกับพวกเรากันต่อซึ่งแน่นอนว่าหัวข้อในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับที่ผู้ดำเนินรายการได้ประสบมาประมาณ สี่ห้า เดือนที่ผ่านที่ผ่านมาก็คือในเรื่องของความทุกข์อันเกิดจากความเจ็บป่วยของตัวเราเองหรือคนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดนะคะก็เลยอยากจะ ขอโอกาสเรียนถามหลวงแม่ว่า หลวงแม่คะการที่ คนใกล้ชิดของเราหรือตัวเราเองเนี่ย เจ็บป่วย โดยเฉพาะจากโรคร้ายต่างๆที่ก่อให้เกิดปัญหาในการดำเนินชีวิตมากมายเนี่ยเราจะมีเยียวยาเราจะมีวิธีในการเยียวยาใจของเรารวมถึงมีวิธีในการตั้งรับกับปัญหาที่เข้ามาอย่างไรได้บ้างคะ
ข้อแรกเลย prioritization จัดลำดับ จัดลำดับว่าอะไรสำคัญก่อนหลังนะคะ บางครั้งเนี่ยเวลาที่เราตกใจเรามีปัญหาเยอะแยะนะมันถาโถมเข้ามาตั้งสติไม่ได้ จัดการไม่ได้ค่ะ ต้องรู้ว่า ทำอะไรก่อน ทำอะไรก่อน ทำอะไรหลัง ตั้งสตินิดนึง จัดลำดับ หนึ่ง สอง สาม ถ้ามันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้แล้ว เราทำแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้ว ทำแล้วช่วยไม่ได้แล้ว ทีนี้ล่ะ เราจะต้องมาปฏิบัติธรรมะข้อที่ว่าอุเบกขาธรรม แต่ถ้าเรายังไม่ได้ทำเลยมัวแต่ตกใจอยู่นะคะก็ไม่ช่วยตั้งสติก่อนว่าโรคนี้มันรักษาได้ไหมถ้ามันรักษาหายเด็ดขาดไม่ได้เราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้คนเจ็บมีทุกข์น้อยที่สุดไปตามลำดับขั้นตอนนะคะเราทำในส่วนของเรา จากนั้นเป็นหน้าที่ของหมอเป็นหน้าที่ของ ดวง <laughs> เป็นหน้าที่ของดวงนะคะทำในส่วนของเราที่เราเป็นญาติทำดีที่สุดแล้วก็ต้องวางค่ะถ้าหากว่าเรายังจะไปฝืนเจ้าตัวเขาเองไม่ช่วยตัวเองเลยทำอะไรก็ตามเจ้าตัวเขาเองไม่ช่วยตัวเองเลยในส่วนที่เขาจะต้องช่วยเราเข้าไปจัดการชีวิตเขาไม่ได้เราต้องวางค่ะต้องวางให้เป็นนะไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยวางเนี่ยนะคะพูดง่ายๆนะ put it down มีครั้งหนึ่งหลวงแม่พูดกับคน ศรีลังกาเขาไม่เข้าใจคำว่า put it down แปลว่าอะไรก็ต้องยกแก้วขึ้นมาให้เขาถือแล้วก็บอกวางลงวางลงนั่นแหละวางลงอย่างนั้นน่ะนะคะวาง ความทุกข์ความเอ่อความที่เข้าไปรับผิดชอบในส่วนที่จริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะรับผิดชอบได้อันนั้นเราทำเกินตัวทำเกินตัวเรานะคะเราต้องรู้ว่าเราทำได้แค่ไหนอย่างไรถ้าทำในส่วนของเราในส่วนของเราเต็มที่แล้วแต่ในส่วนของเขาที่เขาต้องทำสมมุติว่ามัน ห้าสิบ ห้าสิบ เราได้ทำส่วนห้าสิบของเราเต็มที่แล้วในส่วนของเขาที่ก็ต้องทำอีกห้าสิบเขาไม่ทำเลยเราก็ไม่สามารถที่จะไปทำให้เขาค่ะ
ฟังที่หลวงแม่สอนมาเมื่อกี้เนี่ยทำให้ลูกนึกถึงพรหมวิหารสี่ค่ะหลวงแม่ คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ข้อที่บอกว่าอุเบกขาธรรมเนี่ยคืออยู่ในส่วนนี้หลวงแม่จะกรุณาขยายความอีกสักนิดได้ไหมคะว่า ไล่มาจากเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาในส่วนของการจัดการกับผู้ป่วยเนี่ยทำอย่างไรบ้างคะ
คือหลายๆครั้งคนไทยจะเข้าใจผิดนะคะว่าเห็นคนลำบากนะคะเห็นคนทุกข์ยากบนท้องถนนเนี่ยเออ โอ้น่าสงสารนะต้องวางอุเบกขาแต่เรายังไม่ได้ช่วยเขาเลยนะเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยในส่วนของเราที่เราจะช่วยเขานะคะเราเห็นไหมว่าเขาได้ทุกข์เรา เห็นว่าเขาได้ทุกข์แต่ปล่อยเขาอย่างนั้นเขาเรียกว่าเย็นชาไม่ใช่อุเบกขานะคะเราได้พยายามช่วยเขาไหม มีอะไรบ้างที่เราจะช่วยเขาได้เราได้ทำในส่วนนั้นหรือยังถ้าเราได้ทำแล้วได้ทำแล้ว <coughs> แต่อย่างเมื่อกี้นะคะที่พูดว่าถ้าตัวเขา ห้าสิบ ห้าสิบ ถ้าตัวเขาไม่ได้ทำในส่วนของเขาเนี่ยนะคะเราก็ต้องปล่อยวางเหมือนกันอย่าง เคสหนึ่งสมมุตินะคะยกตัวอย่างว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นแต่เราเห็นคนตกน้ำแล้วเราก็บอกว่าโอ้เราว่ายน้ำไม่เป็น too bad ช่วยไม่ได้นะไปเลยเราโยนเชือกลงไปให้เขาหรือเปล่าเราตะโกนบอกคนอื่นที่เขาว่ายน้ำเป็นให้ช่วยหรือเปล่าเราโทรศัพท์เรียกฉุกเฉินให้มาช่วยหรือเปล่าเราต้องทำในส่วนเหล่านี้ก่อน เมื่อทำแล้ว ช่วยไม่ได้แล้วเราค่อยวางอุเบกขาค่ะ เมตตามีความปรารถนาดีต่อเขานะคะมีความเห็นความกรุณาเนี่ยเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะเห็นทุกข์ของเขา แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเขาให้ออกมาจากทุกข์นั้นเมตตานี่ก็คือความปรารถนาดีต่อเขานะคะ เห็นกรุณาเห็นเขาทุกข์ ช่วยเขาให้ออกมาจากทุกข์ ในส่วนที่เราจะทำได้นะต้องมีปัญญากำกับต้องมีปัญญากำกับเสมอค่ะ
หลวงแม่สอนพวกเราไปเนี่ยลูกนึกถึงภาพภาพหนึ่งขึ้นมาในหัวเลยค่ะหลวงแม่ไม่ทราบได้ติดตาม ข่าวสารล่าสุดไหมคะที่มีน้องผู้ชายคนหนึ่งชื่อน้องบาส เข้าไปช่วยเหลือเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกไฟดูด น่าจะเป็นแถวภาคอีสานนะคะแล้วก็จนกระทั่งช่วยเพื่อนออกมาแล้วตัวเองเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บแล้วสุดท้ายก็เข้าโรงพยาบาลศูนย์ที่อุดรตอนนี้ปลอดภัยแล้วแล้วก็ ท่านลุงป้อมมาค่ะต้องขอโทษด้วยลุงป้อมก็โทรศัพท์เข้าไปให้กำลังใจ เพื่อให้เป็นแบบอย่างของเยาวชนแล้วก็คนทั้งประเทศว่าเขาไม่ดูดายเขาเข้าไปช่วยใน
ค่ะ ค่ะ
สภาวะที่เขาเองก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
ก็เลยไม่ทราบหลวงแม่ได้ติดตามตรงนี้บ้างไหมคะ
ไม่ได้ติดตามขอโทษค่ะไม่ได้ติดตามค่ะแต่ว่ายินดีด้วยยินดีด้วยนะคะว่าเยาวชนเราคิดเป็นบางทีไอ้ความกรุณาเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันไม่ได้ผ่านขั้นตอนของของความคิดนะว่าคนอื่นก็จะเห็นหรือเปล่าว่าเราทำดีเนี่ยกล้องถ่ายรูปมาหรือเปล่านะคะมีกล้องมาหรือเปล่ามี นักข่าวมาหรือเปล่านะคะพร้อมที่จะทำข่าวเราทำความดีหรือเปล่าไม่ใช่ทีท่าอย่างนี้ต้องไม่ใช่ทีท่าอย่างนี้นะคะเห็นเพื่อนได้ทุกข์ กระโจนเข้าไปช่วยเลย ด้วยปัญญาว่าอย่างที่หลวงแม่พูดเมื่อกี้เนี่ยว่าเห็นคนตกน้ำแต่หลวงแม่จะต้องไม่โง่พอที่จะกระโดดลงไปในน้ำเมื่อหลวงแม่เองก็ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะแต่ทำยังไงมีอะไรอยู่ใกล้ๆตัวไหมโยนผ้าโยนเชือกสาวสาวเขาขึ้นมาเรียกให้คนช่วยด้วยความตระหนกของเราเราตะโกนขอความช่วยเหลือแทนคนที่อยู่ในน้ำ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ
ค่ะหลวงแม่คะเมื่อกี้ลูกเริ่มต้นจากหัวข้อที่อยากจะเยียวยาใจสำหรับผู้ที่ได้ทุกข์จากความเจ็บป่วยหรือสำหรับญาติที่มี คนในครอบครัวเจ็บป่วยคราวนี้ลูกอยากจะกราบขอโอกาสหลวงแม่ได้ทิ้งท้ายให้ข้อคิดกับพวกเราคนที่ยังไม่ป่วย จะสามารถตั้งรับกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ทุกๆคนอย่างไรบ้างคะ
ในช่วงเวลาของของการดูแลครอบครัวเนี่ยนะคะดร.กาญจนาไปดูแล พี่สาวเนี่ยก็ก็กระทบหลวงแม่นะถ้าพูดตามตรงนะคะก็กระทบหลวงแม่หลายหลายอย่างหลายประการแต่ว่าหลวงแม่ก็พยายามทำในส่วนของหลวงแม่ที่จะไม่ให้เป็นภาระกับกับดร.กาญจนาแล้วก็ดูว่าอะไรที่เราจะพึงทำให้สถานการณ์นั้นมันเบาบางลงไม่ต้องแบกรับภาระมากนะคะคิดว่า ใจนะฐานใจเป็นเรื่องสำคัญนะคะฐานใจเป็นเรื่องสำคัญ ในในในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราเราต้อง ถูกบังคับให้ศึกษาวิธีการ อย่ารอให้เราเป็นเอง นะคะทำอย่างไรที่เราจะมีวิธีการป้องกันตั้งแต่ อารมณ์ ตั้งแต่อาหาร ตั้งแต่ การดูแล ความเข้า ความพยายามของเราที่จะเข้าใจกับธรรมชาติของโรคภัยไข้เจ็บนี้นะคะหลวงแม่คิดว่าตอนนี้เรามา มามาสู่ขั้นตอนของการ ป้องกัน ป้องกันไม่ให้เกิดนะคะโดยเฉพาะเรื่องการดูแลเรื่องอาหาร ตั้งแต่เราไม่ใช้น้ำมันเราใช้น้ำมันอะไรอย่างไรนะคะเราเลือกผัก ชนิดไหนผลไม้ชนิดไหน พบว่าโรคมะเร็งเนี่ยเป็นโรคที่เกี่ยวกับสารตกค้างในอาหารมาก ในช่วงเดียวกันนะคะหลวงแม่ก็ได้มีโอกาสไปหาคุณหมอที่ท่านดูแลเรื่องทางเดินอาหารท่านฟันธงเลยค่ะว่าคนที่เป็นมะเร็งเกี่ยวกับทางเดินอาหารเนี่ยก็คือเรื่องอาหารคือเรื่องอาหารนะคะเราก็เลยต้องมาตั้งสติแล้วก็ต้องมาสร้างนิสัยใหม่ว่าทำอย่างไรที่เราจะไม่ตายด้วยนิสัยของเราเองนิสัยของการพนอตัวโดยการ กินกินอาหารกินอาหารที่มันเป็นสารพิษที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสารพิษกินอาหารที่มันจะนำไปสู่โรคภัยไข้เจ็บมาเริ่มต้นกันใหม่เลย เอ่อการศึกษาเหล่านี้เป็นการ ป้องกันป้องกันไม่ให้มันเกิดกับเราไม่ให้มันเกิดกับคนใกล้ชิดของเราแต่ว่าหลวงแม่ก็พบนะคะว่า เวลาที่หลวงแม่สอนใครเนี่ย ทั้งๆที่คนคนนี้หลวงแม่มองแล้วว่าเขาจะต้องมีโรคนี้โรคนี้นะคะแต่เขาบอกว่าเขาชอบเขาชอบที่จะกินอาหารอย่างนี้นะคะคือดูเหมือนว่าคนเราเนี่ยเอ่อก็ก็น่าสงสารที่ต้องรอให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บซะก่อนถึงจะเกิดความตระหนักแต่ไม่ได้มีความตระหนักรู้ว่ามันป้องกันได้มันสามารถจะป้องกันได้หลวงแม่คิดว่าเราสามารถจะป้องกันได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยมาจัดการกับนิสัยของเราที่ไม่กินหวานจัดไม่กินมันเยิ้มไม่ชอบของความชอบของเราเนี่ยที่เราชอบของทอดของมันเนี่ยนะคะความชอบนั้นนะมันอยู่แค่ปลายลิ้นนะแค่ปลายลิ้นเท่านั้นเองนะคะเอ่อเราต้องมาฝึกนิสัย ของปลายลิ้นของเรานั่นแหละว่าเอาแค่นี้พอนะอย่ากินมากไปกว่านี้ถ้ากินมากไปกว่านี้เธอจะทำให้ฉันตายนะ <laughs> ประมาณนั้นค่ะ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะที่หลวงแม่สอนเราว่าอย่าตายเพราะนิสัยด้วยตัวเราเองเนี่ยเป็นคำที่สะกิดใจดิฉันมากๆเลยก็ขออนุญาตทิ้งท้ายในตอนนี้ว่า เราเป็นอย่างไรเราทานอะไรเราเป็นยังไงเราก็จะเป็นแบบนั้นนะคะหลวงแม่ได้มอบความปรารถนาดีมาสู่พวกเราหลายๆเรื่องในวันนี้ตั้งแต่ พรหมวิหารสี่ซึ่งเป็นธรรมที่สำคัญมากๆสำหรับพวกเราที่จะนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะคะการเยียวยาทุกข์จากความเจ็บป่วยจากตัวเราเองก็ดีจากคนใกล้ชิดเราก็ดีหลวงแม่ได้ให้ข้อคิดเราไว้หมดแล้วส่วนที่เหลือจากนี้ก็คือการที่พวกเราแต่ละคน ลงมือทำตั้งแต่วันนี้ค่ะกราบขอบพระคุณหลวงแม่เป็นอย่างสูงนะคะกราบนมัสการค่ะ
สาธุค่ะ